ซ่อมหม้อแปลง อินเวอร์เตอร์ครับ อาโซล่าเซลล์ ไฟออกไม่เต็มครับ อ่าเช็คดูแล้วครับอ่าตัวนี้เสียครับ อ่าเช็คดูแล้วตัวนี้เสียครับไดโอดสี่ขา โอเคนับสองตัว อ่าเบอร์ เบอร์อะไร อ่าไดโอด อ่า เค บี พี ซี แปดศูนย์ หนึ่งศูนย์ อ่าเดี๋ยวไปหาอะไรก่อนครับ ไฟออก ไม่เต็มครับไฟออกครึ่งเดียว นะครับ อ่าเช็คดูแล้วไดโอดสองตัวนี้เสียครับ คอนเดนเซอร์ก็ไม่เป็นอะไร นะครับ ระบบไฟออกหม้อแปลงปกตินะ ออกสองร้อยยี่สิบเจ็ด อ่าปกติครับ แต่ไฟไม่ผ่าน อ่า rectifier ตัวนี้ครับ อ่าโอเคนะครับอ่าประมาณนี้ครับวันนี้